สำหรับคนวัยทำงานอย่างเรา การมีบ้านที่หน้ากว้าง และจอดรถได้ถึง 2 คันแบบนี้ นี่แหละครับคือความลงตัวและความสมบูรณ์แบบที่เราตามหา เพราะที่นี่คือคุณคุณา วิลล์ อยุธยาบ้านเกาะทาวน์โฮมหน้ากว้างสูงสุดถึง 7 เมตร นี่แหละครับคือข้อดีของบ้านที่หน้ากว้างสูงถึง 7 เมตร เพราะอะไรครับให้บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย จะจัดเป็นมุมทำงานเท่ๆ หรือมุมดู Netflix ชิลๆก็สบายๆ ถัดมาก็จะเป็นโซนทานข้าวนะครับ โซนนี้จะให้ความโล่งโปร่งสบาย เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นเมื่อสักครู่พอดีครับ ถัดมาเป็นส่วนของห้องครัวนะครับ ห้องครัวที่นี่จะถูกแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างดีครับ ไม่ว่าจะทำอาหารง่ายๆ หรือสั่งเดลิเวอรี่มาก็สะดวกไม่แพ้กันครับ ผมจะพาไปดูไฮไลท์ของบ้านครับ ซึ่งอยู่ชั้น 2 ของบ้านนี้ ที่นี่นะครับมีห้องนอนให้มากสูงถึง 3 ห้องนอนครับ แต่ว่าผมพาไปดูไฮไลท์ก่อนดีกว่า คือ Master Bedroom ครับ ตามมาเลยครับ ครับ Master Bedroom ที่นี่ครับให้พื้นที่ใหญ่เต็มพื้นที่บ้านมาก สามารถจัดเป็นห้องนอน แล้วโซน Walk-in Closet แบบนี้ได้สบายๆครับ ห้องนอนของที่นี่ สบายสุดๆ อบอุ่นมากๆ สามารถวางเตียงขนาด king size 6 ฟุตแบบนี้ได้สบายๆ และมีพื้นที่เหลือๆ แบบนี้เลยครับ ถัดมาผมจะพาไปดูมุมโปรดของใครหลายๆ คนครับ โดยเฉพาะสาวๆ นี่คือ walk-in closet ครับ ที่อยู่ในห้องนอน master bedroom ของเรา สามารถวางตู้ built-in ได้ใหญ่ใส่เสื้อผ้าได้จุใจมากๆ นี่คือห้องนอนที่ 2 ของบ้านหลังนี้ครับ สามารถทำเป็นพื้นที่ทำงาน พื้นที่ไลฟ์ขายของ พื้นที่สตูดิโอได้ หรือสามารถจัดเป็นห้องนอนแบบนี้ก็ยังได้ครับ ที่นี่คือห้องนอนที่ 3 ของบ้านหลังนี้ครับ ที่นี่สามารถจัดเป็นห้อง walk-in closet เต็มรูปแบบก็ได้ หรือสามารถจัดเป็นห้องนอนสำหรับขยายครอบครัวต่อในอนาคตก็ยังได้ครับ บ้านหลังนี้นะครับให้พื้นที่มากถึง 136 ตารางเมตร บนพื้นที่ดินเริ่มต้น 23 ตารางวาครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ บ้านหลังนี้ก่อสร้างด้วยอิฐแดงทั้งหลังครับทำให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงอยู่และเย็นสบาย และในอนาคตหากเราต้องการต่อเติมอะไรสามารถทำได้อย่างสะดวกสบาย และแข็งแรงปลอดภัยแน่นอนครับ สำหรับผมที่นี่คือบ้านหลังแรกที่ใช่ครับ ที่พร้อมจะเติบโตไปกับเราทุกย่างก้าวของชีวิตเลยครับ